ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวบอกก่อนวันนี้ขออนุญาตรวบผมนะครับผมเพราะว่าน้องแนนแพ้น้ำยาซักผ้านะครับผมแพ้มากเลย ผมก็อยากจะออกมาพูดถึงม็อบนะครับแล้วตอนนี้กำลังประท้วงอยู่นะครับผมนะ ซึ่งผมก็เป็นคนไทยที่รักประชาธิปไตยและก็ไม่ได้คิดว่าออกมาพูดเพื่อต่อต้านแต่ผมอยากจะพูดถึงว่าประเด็นที่ว่า ปากท้องของเรานะครับผมนะว่าทำไมถึงต้องออกมาตอนนี้เวลานี้นะครับ และกรุงเทพเนี่ยกำลังจะโดนล็อกดาวน์อีกแล้วนะครับผม อีก120วันรัฐบาลก็บอกแล้วว่า จะให้เปิดประเทศผมดีใจนะครับเวลาพูดคำนี้ออกมาเพราะว่าอะไร ผมจะได้มีเงินไปลงทุนนะครับเพื่อนำเงินเข้ามากินใช้ในชีวิตเพราะตอนนี้เงินที่มีเนี่ย มันร่อยหรอลงไปเพราะการเราไม่สามารถที่จะลงทุนอะไรได้เลยการส่งออกก็ส่งไม่ได้ ลงทุนอะไรก็ไม่ได้ นะครับ มันทำให้เงินทองที่เก็บมาเนี่ยเราต้องกินใช้ทุกวันและอีกอย่างท้องเราเนี่ยมันอดไม่ได้ ทนหิวไม่ได้รวมถึงครอบครัวคนข้างหลังนะครับ และการที่ไปชุมนุมเนี่ยมันเสี่ยงกับการเป็นโควิด นะครับผมอยากจะให้ท่านคำนึงถึงและรักตัวเองก่อนนะครับผมนะครับ รักตัวเองนะครับผมนะ ซึ่งเนี่ยไอตัวโควิด-19 เนี่ยเชื้อโรคเนี่ยมันชอบนะครับในเวลาคนมันรวมกลุ่มรวมก้อนเนี่ยมันชอบแพ้เชื้อแพ้กระจายเนี่ยชอบจริงๆนะครับผม และแล้วเราผอ.เนี่ยของโรงพยาบาลเนี่ยก็ให้ออกมาบอกออกมาประกาศแล้วนะครับว่าให้ระวังโควิดนะครับผม มันเกินควบคุมแล้วครับนะครับตอนนี้ ไม่สามารถที่จะควบคุมได้แล้ว และอย่างข้อมูลบางอย่างเนี่ยบางอย่างเนี่ยเขาบอกเราไม่หมดแต่ผมรู้มานะครับว่า มันมียอดผู้ป่วยที่ติดเนี่ยเพิ่มมูลค่าจนสูงจนที่ไม่สามารถที่จะ รองรับอะไรได้เลยตอนนี้นะครับผม นะครับ ถึงแม้บอกแล้วไงถึงแม้เราจะป้องกันยังไง เราก็ไม่หนีไม่พ้นมันหรอกครับนะครับถ้าเรายังเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปอีกนะ ผมอยากจะให้คำนึงถึงปากท้องเรานะครับผมนะเงินทองของเราที่เราเก็บมารวมถึงธุรกิจของเรา นะครับธุรกิจ นะครับก็เห็นอยู่นะครับว่ามันมีผลกระทบมากมายเหลือเกินถ้าโดนล็อกดาวน์รอบนี้อีกนะครับผมเกินที่จะแก้แล้วนะครับวิกฤตการณ์ต่างๆเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปคุมอะไรได้เลยนะครับ และอะไรตามมาครับ ความอดอยากความหิวนะครับผม เราไม่มีเนี่ยเราไปขอใครแล้วเราไปรับเชื้อมาเนี่ยเป็น ถ้ามีข่าวออกมาว่าเนี่ยเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นมาจากกลุ่มชุมนุมใครรับผิดชอบ ไม่มีหรอกครับนอกจากตัวเราเองที่จะรับผิดชอบนะครับ นะ และการที่ไปชุมนุมเนี่ยผมก็บอกแล้วที่ดูหลายๆครั้งที่ออกมาเนื้อหาก็ไม่มี นะครับพูดไปถึงประเด็นไหนต่อประเด็นไหนก็ไม่รู้มีแต่ความรุนแรงแล้วก็เผาบ้านเผาเมือง เผาเมืองไทยเราเองด้วยกับม็อบ นะครับ นะ ส่วนในที่เขาพูดกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยคือกันแล้วแต่ มีที่จะแล้วแต่มุมมองนะครับแต่ส่วนมุมของผมเนี่ยตอนนี้ผมห่วงมากเลยก็คือ รอให้เปิดประเทศก่อน120วันเดี๋ยวรัฐบาลมันก็เปลี่ยนใจอีกเหมือนวัคซีน รอบสองที่ว่ารอมาก็เลื่อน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  รัฐบาลชุดนี้ไม่มีสัจจะก็รู้ๆกันอยู่ นะครับ นะ ฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปต่อต้านเนี่ยถ้ามันจะออกนะมันออกนานแล้วมันกี่รอบแล้ว ที่มันออกไม่ได้ที่มันไม่ยอมออก นะครับ ผมรู้นะครับว่าออกมาเนี่ยทำเพื่อประชาชนแต่ตอนนี้ทำเพื่อตัวเองก่อนนะครับผมนะ ทำเพื่อตัวเองก่อนเถอะไม่มีใครช่วยเราได้หรอกนะครับขนาดร้านแต่ละร้านเจ๊งไปเนี่ย รัฐบาลออกมาช่วยไหมกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะแกนนำต่างๆถ้าเกิดเรื่องปัญหามาคุณรองรับไหวไหมไม่ไหว มันไม่ไหวนะครับผม ดังนั้นถ้าเกิดเปิดประเทศได้เนี่ยประเด็นคือเปิดประเทศได้เนี่ย อะไรอะไรมันก็จะคลี่คลายนะครับผม เราส่งออกไม่ได้นะครับผมเราลงทุนอะไรไม่ได้แม้แต่บริหารในประเทศก็ไม่ได้ แล้วมาเกิดม็อบกันขึ้นมาในเวลานี้ที่มันกำลังจะขับเคลื่อน นะครับในคำพูดของรัฐบาล นะครับมีผู้ป่วยนะครับ จากโควิด -19 เนี่ย รายวัน เชื้อก็เพิ่มรายวันและเชื้อโควิดเนี่ยมันแตกสายพันธุ์เนี่ย เริ่มรุนแรงขึ้นทุกวัน มันชอบในกลุ่มก้อนที่จะไปจับตัวรวมกลุ่มเนี่ยมันชอบมากผมเชื่อนะครับว่าการไปรวมชุมนุมรวมตัวกันเนี่ย ก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ย ได้รับเชื้อ นะครับ นะได้รับเชื้อ และประเด็นที่จะพูดสำคัญคือถ้าโดนล็อกดาวน์ ถ้าประเทศยังไม่เปิดเปลี่ยนคำพูดนะครับผมนะ เตรียมไว้เลยนะครับผมนะ เราจะไม่มีจะกิน เราจะไม่มีกิน เราจะไม่ได้ความช่วยเหลืออะไรเลยนะครับการที่ออกมาช่วยเนี่ยเยียวยาเนี่ยคนละ1,000 2,000 3,000มันไม่พอ มันไม่พอ นะครับ บางท่านครอบครัวครัวเรือนมีกี่คน 7-8 คน นะ มันถ้าเกิดเราไม่ช่วยตัวเราเองช่วยเหลือตัวเราเองนะครับผมจากโควิด -19 นะไอเชื้อร้ายเนี่ย ตายอย่างเดียวลงปอดตายอย่างเดียว มันจะลามปามมาถึงบุคคลที่เขาไม่เป็นแล้วก็ต้องมาได้รับผลกระทบ ซึ่งตัวผมเนี่ยโดนผลกระทบนะครับ ผมลงทุนไม่สามารถที่จะลงทุนอะไรได้เลยนะครับผมนะ ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วเงินเนี่ยที่มีอยู่เนี่ย มันก็ต้องลดลงไปเพราะว่าเราต้องกินใช้ทุกวันนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับว่า ใครๆก็รักประเทศนะครับใครๆก็ต้องมีประชาธิปไตยแต่ตอนนี้ห่วงตัวเราก่อนเถอะครับท่านนะห่วงเราไว้เยอะๆนะครับขนาดนั่งเนี่ยแถวบ้านเนี่ยตลาดที่ผมอยู่เนี่ยปิดไปแล้ว เสียชีวิตไปแล้ว4ราย นะครับ และข้อมูลเนี่ย บางทีเนี่ยมันก็พูดกันไม่หมดนะครับ มันมีแต่ คำพูดไปวันๆจากรัฐบาลนะครับ นะ ซึ่งตอนนี้ถ้าท่านไม่รักตัวท่านเองรวมถึงคนข้างหลังนะครับผมบอกได้เลยนะครับเราจะเจอวิกฤตการณ์ที่เราจะไม่มีกิน นะครับธุรกิจต่างๆที่ส่งออก นะต้องมีผลกำไรที่มันไม่ผลกำไรไม่มีมันจะขาดทุน นะแล้วท่านจะไปกู้อะไรกู้ใครกู้มาก็เป็นหนี้นะครับ ไหนจะมาเจอโรคร้ายนี่อีก ฉะนั้นการชุมนุมตอนนี้ผมบอกเลยนะว่าออกผิดเวลาไปนิด ออกผิดที่ผิดเวลานะครับ นะถึงแม้จะมีแกนนำก็เถอะแกนนำนี่ก็น่าจะคำนึงถึง ความสำคัญของโลกนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญครับกับโควิด -19 นะครับผมนะ ซึ่งมันยังไม่หายซึ่งมันยังไม่มียาตัวไหนที่จะมารักษาให้หายนอกจากการระงับไม่ให้เกิด แต่ท่านดูสิว่า วัคซีนที่ท่านได้รับเนี่ย มีผลกระทบอะไรบ้างเสียชีวิตนะครับนี่ผมพูดเลยนะ แต่รัฐบาลและรวมถึงหมอบอกไม่ใช่ ท่านไปคำนึงถึงเอาว่าไปดูเลยทุกเคส นะเป็นวินิจฉัยผมถึงบอกว่า ระวังนะครับ ว่าการตัดตอนนะครับ การตัดตอนเชื้อโรคร้ายใครมีกู ให้ตายไปเลยอย่างเงี้ย ผมคิดของผมนะ ผมถึงไม่ฉีดไงผมกลัวบอกตรง แล้วเนี่ยมาเจอผมมาโอ้ตายแล้วผมคิดว่าโอ้มาทำไมออกมาตอนนี้เนี่ย นะครับรัฐบาลเนี่ยเขาเป็นคนเป็นคณะรัฐบาลที่ พูดได้ ทำไม่ได้ นะครับสำหรับผมนะ ทุกๆครั้งที่ผมมีความหวังจากรัฐบาล แล้วก็ต้องผิดหวังจากรัฐบาล ไม่รู้กี่เที่ยวกี่รอบ แล้ววันนี้ผมนั่งนับวันเวลา120วันนะครับ มีหลายๆโครงการเลยที่ผมจะทำนะครับแล้วผมก็เชื่อนะครับว่าม็อบนี่ก็จะมีผลทำให้ รัฐบาลเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนคำพูดได้ตลอดเวลา นะครับ เสมือนกับว่าการมีไพ่เหนือกว่า ทำอะไรก็ได้ไม่ผิด มันไม่ผิดหรอกครับแต่มันเดือดร้อนประชาชนท่านนะ ดังนั้นนะครับว่า อยากให้ดูแลตัวเองนะครับผมนะ ผมนี่ก็คือคนรักประชาธิปไตย ถ้าไม่มีโควิดสินะครับ ผมก็ไปนะครับผมก็ไปเพื่ออะไรเพื่อประชาธิปไตยแต่ตอนนี้ครูต้องรักตัวครูเองก่อนรวมถึงเงินในกระเป๋ารวมถึงข้าวสารที่จะกรอกหม้อ นะครับรวมถึงต้องมากลัวไอ้โควิด-19 นะครับที่มันจะมาเวลาไหนไม่รู้ จากผู้อื่น นะครับตัวเราไม่ติดหรอกนะครับแต่เราจะติดจากคนอื่นและการรวมกลุ่มเนี่ยกันบอกได้เลยนะครับว่าผมเชื่อนะครับต้องมีอีกเชื้อต้องเพิ่มอีก และสถานพยาบาลที่คุณไม่ต้องคิดหรือว่าออกมาพูดนะครับว่าโอ้ตอนนี้ทำไมรักษาอย่างนั้นทำไมไม่มี มันไม่มีหรอกครับนะ มันเต็ม ไม่งั้นเขาไม่ออกมาบอกนะครับว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีนะครับเพราะมันเกินควบคุม นะครับมันเกินควบคุม นะครับ ผมรู้ครับว่าการที่ออกมาชุมนุมเนี่ยคือมาเรียกร้อง ในการทำงานของรัฐบาลแต่คุณดูสิว่าฝ่ายค้านเนี่ย เขาเรียกร้องกันยิ่งกว่าเราอีก สุดท้ายเป็นไง มันเป็นทุกยุคทุกสมัยนะครับใครอยู่รัฐบาลเนี่ยมันไม่มีหรอกครับคำว่าสุมันแพ้หรือว่าคำว่าจะสูญเสียไม่มีหรอกครับนะไม่มี นะ ฉะนั้นนะครับคำนึงถึงตัวเราครอบครัวเราเงินในกระเป๋าเราข้าวสารที่จะกรอกหม้อเราผมคำนึงตรงนี้นะครับที่ผมออกมาพูดเนี่ย ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไป มองว่าม็อบเนี่ยออกมาทำเพื่อประชาชนไม่ดีไม่มีนะครับใจผมไม่มีคิดอย่างนั้นแต่ผมกลัว ว่าสิ่งต่างๆที่มันจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ย ประเทศไม่เปิดแล้วนะ ตอนนี้ทางที่เป็นเกาะเนี่ยที่ว่าจะเปิดเนี่ยขอคงเตรียมการกันมากมายแล้ว รัฐบาลจะออกมาพูดตอนไหนก็ได้ว่าตอนนี้ไม่เปิดแล้วปิดแล้วเพราะว่าต้องล็อกดาวน์เชื้อโรคมันกระจายจนไม่สามารถจะทำอะไรนั่นแหละเวลานั่นแหละที่ เราจะต้องช้ำกันอีกนะครับผม แล้วมันเกินเยียวยาแล้วครับนะมันเกินตอนนี้มันพูดได้เลยว่ามันเกินไปทุกอย่างแล้ว นะครับ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับผมนะ ครอบครัว เพราะผมเชื่อนะครับว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากครอบครัวเราตัวเราเองนะครับ สวัสดีครับ